เราก็มาเจอกับการคำนวณเนาะ การคำนวณจำนวนโมลนะ เรื่องที่สามแล้วที่ครูจะให้เด็กๆกลับไปทบทวนจากคลิปวิดีโอสั้นๆนะลูกนะ ก็มันมีสูตรอยู่ที่สูตรเนี้ยนักศึกษาเคยเห็นแล้วแน่นอนเลยตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะ ครูบอกแล้วว่าสารใดๆเนี่ยเราจะเอาน้ำหนักเป็นกรัม เอาปริมาตรเป็นลิตรมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ สิ่งที่จะเปรียบเทียบได้ก็คือโมล โมลก็คือตัว N เล็กนะคะ สามารถที่จะแปลงสารที่มีของแข็งที่เราชั่งเป็นกรัมมาหารด้วยมวลโมเลกุลจะได้โมล และจะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นเป็นสารละลายค่ะ อันนี้เป็นสารละลาย คูณปริมาตรหารพันได้นะ และถามว่าอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงต่างกันนะคะ อันนี้ V เล็ก V เล็ก มีพันหารหน่วยเป็นมิลลิลิตร มิลลิลิตรกับ ซี เอ็ม กำลังสามเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็น C ที่มี V อยู่ วี วี อยู่แต่ V นี่เป็น V ใหญ่แล้วก็ไม่มีพันหาร หน่วยเขาจะเป็นลิตรหรือลูกบาศก์เดซิเมตร เหมือนกันนะ ลิตรกับลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ เท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ อันนี้เป็นปริมาตรที่ เอส ที พี V ตัวนี้ก็เป็นลิตรหรือลูกบาศก์เดซิเมตรเหมือนกันเนาะ เท่ากับจำนวนอนุภาคหารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจำนวนอนุภาค ปริมาตรที่ เอส ที พี เป็นความเข้มข้นสารละลาย หรือเป็นกรัม สามารถแปลงไปเป็นโมลได้ทั้งสิ้นนะคะ ถัดไปครูจะมาคำนวณให้กับเด็กๆดูเนาะ ก็จากโจทย์ถ้ามีแก๊สแอมโมเนียหนักเท่านี้กรัม เด็กๆต้องนึกให้ได้ว่ากรัมคือตัวไหนเอ่ย ก็คือตัว G นะคะ ให้หา หนึ่ง จำนวนโมล สอง จำนวนโมเลกุล สาม ปริมาตรที่ เอส ที พี ให้มวลอะตอมมานะคะ ให้มวลอะตอมมา แล้วก็ให้มวลโมเลกุลมาด้วย เนี่ยมวลโมเลกุล ถ้าไม่หา ถ้าไม่ให้มาเราก็หาได้นะคะ แอมโมเนียคือ เอ็น เอช สาม นะคะ แอมโมเนียคือ เอ็น เอช สาม หาโมล ให้มาเป็นกรัมค่ะ ทำเป็นโมล ก็ N เท่ากับกรัม ส่วนมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลบางครั้งเด็กๆจะเห็น เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เอ็น เอช สาม หน้าตาอย่างนี้ แสดงว่ามีไนโตรเจนหนึ่งตัว คูณกับมวลอะตอมของไนโตรเจน สิบสี่ นะคะ เท่ากับ สิบสี่ ไฮโดรเจนมี สาม ตัว มวลอะตอมของไฮโดรเจนเป็น หนึ่ง ก็คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม รวมกันเป็น สิบเจ็ด กรัมต่อโมล อ่า เพราะฉะนั้นน้ำหนักเป็นกรัมที่โจทย์ให้ก็คือ สิบห้าจุดสามห้า ใช่ไหม หารมวลโมเลกุลค่ะ ก็คือ สิบเจ็ด หารแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่นะ หารได้แล้วเท่ากับเท่าไหร่ พอหารแล้วจิ้มเด็กๆนักศึกษาจิ้มเครื่องคิดเลขเนาะ พอจิ้มเครื่องคิดเลขก็สามารถที่จะตอบได้เลยว่ามีค่าเท่ากับ อืม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ โมล อ่า เห็นไหมคะ เป็นกรัมแปลงเป็นโมล คำถามถัดไป คำถามข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปเขาบอกว่าหาจำนวนโมเลกุลจากข้อเดิมเลยค่ะ หาจำนวนโมเลกุลจำนวนโมเลกุลมาจากไหนล่ะจำนวนโมเลกุลนึกให้ออกที่มันคืออะไร มันคือจำนวนอนุภาค นะจำนวนอนุภาค ซึ่งมันก็คือ n ใหญ่ ก็จะได้ว่า n เท่ากับ g ส่วน m เท่ากับ n ใหญ่ ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม นักศึกษาสามารถที่จะใช้ได้สองสูตรก็คือ n เท่ากับ n ใหญ่ หาร หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม หรือจะใช้ g ส่วน m จากโจทย์ที่เขาให้มาเป็นกรัม หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม คำตอบที่ได้จะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าทำจากเนี้ยนักศึกษาก็เอาข้อมูลที่คิดในข้อที่แล้วมา ว่าเรามีโมลเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คิดได้ละ เท่ากับ n ใหญ่ หาร หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อ่า เพราะฉะนั้น n ใหญ่มีค่าเท่ากับ อันนี้ย้ายขึ้นไปคูณ เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสี่หนึ่งแปด คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุล ใช่ไหมคะ หรือนักศึกษาจะทำแบบสูตรนี้ก็ได้ค่ะ จะได้คำตอบที่เหมือนกันเนาะ เอาละไปข้อถัดไปค่ะ ปริมาตรที่ เอส ที พี นะ ปริมาตรที่ เอส ที พี นักศึกษาก็ใช้สูตรนี้ได้เลย V หาร ยี่สิบสองจุดสี่ เท่ากับ G ส่วน M ถ้าใช้ข้อมูลจากโจทย์ที่ให้เป็นกรัมก็หารมวลโมเลกุล เท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ หรือจะใช้ข้อมูลโมลที่เราทราบมา หาคำตอบก็เหมือนกันนะ เราสามารถทำได้สองแบบนะ หรือ G ส่วน M เท่ากับ V หาร ยี่สิบสองจุดสี่ ใช่ไหม ถ้าครูใช้ข้อมูลนี้เอาโมลที่เราหาได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เท่ากับ V หาร ยี่สิบสองจุดสี่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น V เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ ยี่สิบสองจุดสี่ เนาะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ปริมาตรที่ เอส ที พี อ่า ยี่สิบจุดสองสาม ลิตร หรือบางครั้งก็จะเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรได้ เพราะมันมีค่าเท่ากันนะคะ ลิตรกับ ดี เอ็ม กำลังสามเนี่ยเท่ากัน เรียบร้อย นักศึกษาไปทำความเข้าใจนะคะ